ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้บ่ต้องอะไรครับจะหลายคนไปเอาปลากันครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ มันสิมากันบ่ครับนู่นครับหลักข้างหลัง ไปเบิ่งกันเลย
มี ไอ้หมอกก็หมกอยู่ในนี่แหละ
ร้อนก่อไฟเราอ่ะ
บ่รู้หมานบ่หมานครับ อยู่ในน้ำ
ผ่านมานะ
นี่แหละครับปลา แบกก็ไวครับ หาคนมาซอยแบกนะ คุณนะ
กูมันกล้ารูปเลย
ครับสำหรับวันนี้ ไปเอาปลามาครับ มาเบิ่งผลงานกันครับผม อยู่ในถังอีกครับ
ประมาณ50 โลครับ ไอ้สุดเลย
บอ